สวัสดีครับซีที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มา มาไล่มาสวนเนาะมาสวนมาไล่มันสำปะหลังนะครับซี มาตรงอีกที่หนึ่ง อีกพื้นหนึ่งนะครับเนี่ย ตรงแม่น้องก้อยยืนอยู่นะครับ ก็ มา ใส่ปุ๋ยเนาะ ด้านโน้นยังไม่เสร็จนะครับซีไปไม่ได้เนาะ ทางมันยากเนาะ มันฝนตกเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ครับ เอฟ ซี ตก แรงมาก น้ำ ขังเนาะ ว่าจะไปใส่ปุ๋ย สวนโน้นนะครับ เอฟ ซี สวนที่ไปเมื่อวานนี้เนาะ แต่ก็ไปไม่ได้นะครับเลยแวะมาใส่ปุ๋ยสวนนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่เสร็จแล้ว เพิ่งเข้ามานั่ง แล้วก็ถ่ายคลิปนี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับ ดูท้องฟ้าเนาะโอ้ ท้องฟ้ามืด คล้ายว่าฝนจะตกมีกลุ่มหมอกควันเนาะ หมอกควันนี่ครับ เอฟ ซี ก็ ดู ฝนดูก็สวยเนาะ ดูแล้วเหมือนฝนจะตกครับ เอฟ ซี ไม่แน่นะครับวันนี้ต้องตก มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเมื่อวานนี้ ฝนตกที่ไหน เมื่อวานนี้ครับ เอฟ ซี ตกที่มุกดาหารนะครับบ้านกกตูมเนาะ เมื่อวานนี้ครับผมถ่ายคลิปเนาะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้ ฝนตก ที่มุกดาหารเมื่อวานนี้สกลนครก็ตกเนาะแถว อำเภอเต่างอยแถว บ้านก้นบุญนะครับ เอฟ ซี รอยต่อมุกดาหารกับสกลเนาะ ดินยัง เปียกอยู่นะครับ เอฟ ซี แต่ มันตก แล้วก็ ดินยังไม่อิ่มน้ำเนาะแถวเนี้ยแถวไร่นี่ มันเลย มันเลย ดูไม่เปียกเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ถ้ามันเปียกจริงๆนะครับเดินยากเนาะมันลื่นเนาะดินตรงนี้แถวนี้ครับ เอฟ ซี ภูเขา เต็มไปด้วยต้นไม้เนาะภูเขาบ้านกุนบุญ บ้านผมนี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เมื่อวานนี้ตกอยู่ที่บ้านนะครับ เอฟ ซี แรงมากนะฝนเมื่อวานนี้ครับ ก็ นี่ครับวิวภูเขาเนาะทิวภูเขา นี่นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับสวนมันสำปะหลังของผม ไม่ใช่ของผมเนาะของแม่น้องก้อยเนาะ ผมไม่มีสวนมัน เอฟ ซี ผมแค่มาใส่ปุ๋ยมาพ่นยาเฉยๆนะครับ ก็ พ่นยาฆ่าหญ้าเนาะเห็นสวนนี้ก็รกแล้ว ยังไม่ได้มา พ่นเลย เดี๋ยวอีก ประมาณจาก วันสองวันเนาะก็จะได้กลับมาตรงนี้นะครับ มาพ่นยา ใส่ปุ๋ยฝั่งโน้นเสร็จแล้วก็มา พ่นยาใส่ปุ๋ยตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ที่ที่ตรงนี้นี่ประมาณสักสิบไร่เนาะ ไม่รู้กี่วันแล้วครับ เอฟ ซี จะเสร็จเนาะ ครับ มาก็ ลงมาจอดรถ ขับมอไซค์มาจอดรถจอดก็ ใส่ปุ๋ยเลยกลัว กลัวปุ๋ยมัน ละลายเนาะ ละลายในถุงกระสอบปุ๋ย ก็รีบใส่เนาะ เพิ่งมาพักนี่ครับวิธีใส่เสร็จก็มาพักถ่ายคลิป ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ตอนเย็นเนาะตอนทานข้าวนะครับ เอฟ ซี แม่ส่วนช่างพงกับ แม่มาต่อยก็มาถึงเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี มาแล้วนะครับจากยโส มาถึงเมื่อวานนี้ประมาณ ห้าโมง ห้าโมงเย็นเนาะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ใส่ปุ๋ย มันสำปะหลังนะครับใส่แล้ว ใส่ได้ไม่เยอะนะปุ๋ยครึ่งกระสอบนะครับ เอฟ ซี ปุ๋ยค้างคาว ครึ่งกระสอบนะครับใส่ได้ไม่เยอะวันนี้ ก็แม่น้องก้อยก็ไปหา เอามันเขียวเนาะมาซ้ำ ตรงที่ มันตายเนาะ นี่ ผมจะพาไปดู วิวเนาะนะครับแม่น้องก้อยก็ หามันเขียวเนาะไปซ้ำ ครับ ครับ เอฟ ซี มา นี่ ก็มาดูครับภูเขานี่มันจะเป็นพื้นที่ไม่ลาดเท่าไหร่นะครับพี่ตรงนี้ แถวนี้มันจะเป็นเนินๆนิดนึงนะครับไอซีนี่ครับ ก็มานี่ครับภูเขาโอ้มันเขาสวยเนาะด้านหน้านี่ครับไอซีนี่สวนนี้ของเขานะครับไอซีสวนมันเขานี่ของข้าเจ้าเนาะมันตายเยอะนะครับนี่เอาละมันมาซ้ำใส่นี่มันเขียว ตายเยอะ ลงทุน ลงทุนเนาะ เอฟ ซี ซื้อลำมันเป็นหมื่น สองหมื่นสามหมื่นมาปลูก ก็ยังไม่เกิดนะครับได้แค่นี้เลยซื้อมาทราบใหม่ ไถไถปลูกใหม่ครั้งหนึ่งนะครับพี่ซีไถปลูกแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่สองนี่ครับมาชมนี่เห็นไหมครับ หมอกควัน นี่ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ครับ แต่ไม่ไม่แรงเนาะครับ มาลุ้นกัน ผมว่าผมจะพ่นยาเนาะแต่ไม่กล้าพ่นเพราะว่ากลัวฝนตกแรงเนาะถ้าฝนตกแรงนี่ไม่ได้ผลเลยนะครับ เอฟ ซี พ่นยาฆ่าหญ้าพ่นยาใส่หญ้ามันไม่ไม่ได้ผลเลยนะครับ ถ้าฝนตกมาเนี่ยล้างยาล้างน้ำยาไปล้างน้ำยาทิ้งเลยนะครับ เอฟ ซี ถ้าฝนตกนะครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ